สวัสดีครับ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า พื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เดือนหนึ่งปีมะโรง วันเดือนปีที่ทำนายอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดือนและปีนักษัตรก็จะยึดจากปฏิทินร้อยปีเป็นหลัก ไม่จำเป็นว่าคนที่เกิดเดือนตุลา ต้องเป็นเดือนสิบเท่านั้น คนที่เกิดเดือนตุลาบางครั้งก็เป็นเดือนสิบ บางครั้งก็เป็นเดือนสิบเอ็ด และบางครั้งก็เป็นเดือนสิบสอง ส่วนปีนักษัตรก็จะเริ่มจากเดือนมกรา ไม่ได้เริ่มนับเหมือนอ่าปีไทยที่เดือนเมษายน เพราะฉะนั้นก็จะยึดปฏิทินร้อยปีเป็นหลักนะครับ คราวนี้เรามาดูพื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์เดือนหนึ่งปีมะโรง พื้นดวงพื้นฐานแล้วคนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นคนที่นำอุปสรรคและสร้างปัญหามาให้ ให้ระวังเรื่องการคบค้าสมาคมโดยเฉพาะผู้หญิง เป็นคนที่มีความสามารถมีความอดทนรอคอยสูง สามารถต่อสู้ฟันฝ่าได้ทุกรูปแบบ มีเกณฑ์ประกอบอาชีพกับญาติพี่น้อง แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำมาหากิน รักเงินเป็นชีวิตจิตใจ เป็นคนใจดี แล้วก็ใช้เงินในการดูแลบริวาร แต่ให้ระวังบริวารจะทำให้เดือดร้อน ทรัพย์จะได้มาจากการมีชื่อเสียง แต่ก็มีอุปสรรคมากไม่น้อยเช่นกัน เรียกได้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิต เช่นจะกุ้มใจเรื่องภายในครอบครัว จะสูญเสียความเชื่อมั่น ไม่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงาน การเงิน หรือกุ้มใจในเรื่องความรักเพศตรงข้าม แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ การพังพินาศเสียหายกับหลายๆเรื่อง จะกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ไม่ลงตัว สำหรับช่วงที่ดวงตกมากที่สุด คือช่วง อายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า และ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ช่วงที่ดวงตกมากที่สุด ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะ ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหนัก หรือถ้าเกิดอุบัติเหตุ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตได้ คราวนี้เรามาดูภาพรวมของชีวิตว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงอายุช่วงไหนบ้างที่ดวงตก ต้องคอยระมัดระวังแล้วรอบคอบให้มาก เพราะในปีที่ดวงตกตัวเลขจะส่งผลให้เรา คิดผิดทำพลาดได้ง่าย ถึงแม้เราจะคิดดีแล้ว เอ่อ เฝ้าระวังแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายกว่าในช่วงเวลาปกติ ช่วงที่ดวงตกเริ่มตั้งแต่อายุ ห้าถึงหก ขวบ สิบหกถึงสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ และ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ในแต่ละช่วงของชีวิตก็อย่าประมาท อย่าไปทุกข์กับอดีต และอย่าไปกังวลกับอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีตามมา แต่ช่วงที่ดวงตกต้องระมัดระวังรอบคอบให้มาก อย่าไปทำเรื่องเสี่ยงๆ เพราะจะทำให้เกิดการสูญเสียหรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ